สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็กลับมาพบกันครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในสูตรนะต้องนำสูตรมารวมกันเนาะถึงจะเข้านะครับ5141นะครับเนาะอาจจะเป็นสูตรไหนมาจับรวมกับสูตรไหนนะฮะก็มารับชมคลิปแล้วกันนะฮะหรือใครอยากได้คัดน้อยๆเน้นๆก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับเข้าบ้านเราเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับอ่ะโอเคนะฮะก็มาดูในสูตรนะครับ4ชุดนะทั้ง2สูตรเลยนะครับสูตรนี้เนี่ยช่วงหลังๆนี้ก็ต้องจับสูตรมารวมกันนะแล้วก็มาดูในสูตรเลขวิ่งด้วยนะครับสูตรนี้นะ3ตัวมา1ตัวแล้วก็จะเป็นในนะครับสูตรนี้นะ3ตัวบนชุดเดียวนะในงวดที่แล้วมา58เนาะ4สูตรนี้นะฮะมาดูแล้วกันนะครับงวดนี้จะได้เลขไหนมาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะครับ3ตัวบนชุดเดียวนะงวดก่อนนี้เนาะ นะครับงวดก่อนนี้มาในที่ตัดเข้านะฮะล่าสุดก็ไม่เข้านะ แล้วก็ตัวเด็ดไม่มาสักตัวเลยนะปกติมันจะติดมาสักตัวหนึ่งนะ ไม่มี สูตรเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปแล้วกันนะครับมาดูในที่ในล่าสุดแล้วก็จะเป็นนะฮะมาหาในสูตรนี้เอาผลในงวดที่แล้วมานะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ใน1 1 8 1 5 4 1นะ1มาแล้วเนาะ ถัดไปจะเป็น1ไหมเนี่ยนะ ถ้าไม่1ก็จะเป็น2หรือ0เนาะเลขใกล้เคียงเลยนะครับถ้ามันออกมาแบบนี้แล้วนะครับ มาหาในที่ในหลักร้อยกันนะครับก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่7หลักหมื่นคูณ7นะฮะหลักพันคูณ9หลัก10ก็จะคูณ5 1 7ได้7นะครับ8คูณ7เป็น56นะฮะ19ได้9 4 5เป็น20จับบวกกันนะครับ7บวกกันกับ6เป็น13 3บวก9เป็น12 2ส่วนในที่ในหลัก10เนี่ยก็จะนำในหลักแสนนะฮะหลักหมื่น หลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วย1 7ได้7นะฮะ8 5เป็น49 5 5 5เป็น25 4 2เป็น8นะครับ1 2เป็น2 8บวกกับ2เป็น0นะครับ7บวกกันกับ5เป็น12 2นะฮะ ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยแล้วก็หลัก10 19ได้9 8 3นะครับ15ได้5 9 5 4 3เป็น12 5บวก5เป็น10นะฮะเป็น3บวก2เป็น5ชุดเดียวนะครับในหลักร้อย2หลัก10ก็2หลักหน่วยจะเป็นในที่ใน5นะครับชุดเดียวเท่านั้นในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน2 2 2 5นะครับหรือจะติดหรือจะสลับ2 5นะเหมือนในงวดนี้นะ8 5แล้วก็ไปดูในอีก2สูตรนะฮะอีก2สูตรในสูตรนี้ สูตร2สูตรจะเป็นในที่ในสูตร1 8 1 8 8นะฮะในสูตรนี้ 1 5 4 1ปกติในตำแหน่งตรงนี้จะมาล่างนะแต่ในงวดที่แล้วไม่มานะครับหลุดไป2งวดแล้วเนาะหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับมาดูในล่าสุดนะฮะสลับในสูตรนี้ ก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมานะครับก็จะเป็นในที่1 1 8 1 5 4 1หรือใครอยากได้ในสูตรไหนนะครับอะไรยังไงก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับเนาะสูตรแรกกันก่อนนะครับก็จะนำในหลักหมื่น5กับ9 1,000 5กับ8หลัก10 5กับ8แล้วก็หลักหน่วยคูณ7 8 5 4 10 8 9เป็น7 12 1 5ได้5 1 8ได้8 4 5เป็น20 4คูณ8นะครับเป็น32แล้วก็1 7ได้7จับบวกกัน8บวกกันกับ2เป็น0 5บวกกันกับ2เป็น7 7บวกกับ7เป็น14นะสูตรบอกลดแต้มไปก็จะเป็น3หลักหน่วย7 5 5 9 7เป็น0 5 1 9ได้9จับบวกกันก็จะเป็นที่1เพิ่มแต้มไปเป็น2นะครับ ในสูตรนี้นะฮะก็จะได้ในที่ใน3กับ4ในหลัก10หลักหน่วยเป็น1เป็น2เดี๋ยวจับมาชนกันอีกนะครับส่วนในอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้นะฮะอีกสูตรหนึ่ง ผลในงวดที่แล้วเนาะ เราดูว่ามันจะชนกันไหมนะครับในงวดที่แล้วถ้าจับ2สูตรเนี้ยนะครับจับมาชนกันเนี่ย ก็จะจับคู่ได้นะครับเนาะ ต้องรวมสูตรนะฮะ หลักแสนนะครับคูณ9หลักหมื่นหลักพัน เป็น9 8 8นะครับเป็น64 19ได้9จับบวกกันเป็น9บวก4เป็น3เป็น2 3หลักหน่วย4 9 4 9 8 1 4เป็น4 9 5เป็น4 5 1 8เป็น8 9เป็น7เป็น6สูตรนี้นะฮะก็จะได้ ในที่ใน2 3 6 7 1 5 4 1นะครับ ก็ทั้ง2สูตรเนี้ยนะครับ ทั้งงวดก่อน งวดก่อนนี้มันถ้ามันจับมาชนกันในสูตรนี้นะฮะเอาในหลัก10นะ4 1 4 5ล่าสุดก็ต้องเป็น2นะ2กับ3นะ3 4 2 4 3 4นะหรือ6 7อาจับคู่ทั้ง2สูตรเลยนะครับเนาะ ก็จะได้นะครับในสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ ชอบสูตรไหนก็นำไปจับกันได้เลยนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ไปเอาในชุดสรุปกันได้เนาะนะครับอีกสูตรหนึ่งเป็น3 3 1 3 2 4 1 4 2ทั้ง2สูตรนะครับนี่เลย4ชุดเท่านั้นนะครับ4ชุดเท่านั้น ก็ถ้าจับรวมกันทั้ง2สูตรเลยนะฮะ ถ้าเหมือนในงวดที่แล้วก็ต้องเป็นในที่ใน4 3 2 3 2 4 3 3 3 4หรือจะเป็น1 1 6 1 7 2 6 2 7นะครับเนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันไม่มา2งวดแล้วเนาะ มันต้องมาได้แล้วนะถ้ามามันก็มาในเด่นล่างนะครับในตำแหน่งตรงนี้ หรือ1 3 1 4 2 3หรือ2 4เนี่ย ซื้อเอาแค่นี้นะครับเนาะ หรือจะเน้นเอาแค่ใน2นะเพราะว่าในสูตรนะครับในชุดเดียวในตรงนี้ ก็มา2นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับส่วนในเลขวิ่งสูตรนี้นะครับ3ตัวมา1ตัว ก็เป็นสูตรเก่านะเนี่ยก่อนหน้านี้มันหลุดนะมันเพิ่งจะมาเข้านี่แหละ แล้วก็ในล่าสุด ผลในงวดที่แล้วเป็นในที่ใน1 1 8 1 5 4 1หลักแสน6 3นะ19ได้9 6 4คูณ6 4 4 6นี่เป็น24 1 3เป็น3เป็น3 3บวก3เป็น6เพิ่มแต้มลดแต้ม เน้น5 6 7นะฮะเน้น5 6 7นี่เลยนะฮะ เน้น5 6 7นี่ เนี่ย ก็อาจจะ 16 17 26 27นะฮะหรือจะมี5เมื่อกี้นะครับก็จะเป็นในที่ได้1 1 5 2 5นะครับหรือ3 5นี่เลยนะครับ หรือจะไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในหวยที่ออกในวันศุกร์นะเพราะว่าในหวยวันศุกร์ในงวดที่แล้วนี่เข้าบนล่างนะครับนี่เลย ศุกร์ที่แล้วเข้าบนล่างนะฮะ แต่วันจันทร์ก็วันพุธก็เข้าอยู่เนาะนี่ในหวยวันพุธ มา41นะเสียดายนะไปเน้นไป42นะ ก็คิดว่ามันมา2เนาะไม่มามันเป็นในที่ใน1นี่ก็มาในตรงนี้นะครับสำหรับในหวยวันพุธนะก็รอติดตามในพุธถัดไปแล้วกันนะพุธก่อนก็เข้านะในสูตรนี้ แล้วก็มาอีกนะก็เข้าอีกนะ ก็รอติดตามแล้วกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ